ครับผมนภัสพันเขียนครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ Canva นะครับ สอนพื้นฐานง่ายๆให้เข้าใจตัวแอปนะครับ Canva คืออะไร Canva คือเครื่องมือที่จะช่วยให้การออกแบบง่ายขึ้นครับ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่นักออกแบบหรือไม่เก่งออกแบบเลยก็ตาม ปัจจุบันหลายๆ คนได้นำเอา Canva มาใช้ออกแบบทำโฆษณา ตกแต่งรูปภาพ ทำปกนิตยสาร ทำหนังสือ งานพรีเซนต์ คอนเทนต์รูปต่างๆ ครับ หรือแม้แต่ธุรกิจใหญ่ๆ ก็นักออกแบบ นักทำโฆษณาเก่งๆ ก็ใช้ Canva ในการสร้างเงินมหาศาลครับ ในปัจจุบันนะครับ ผู้ใช้งาน Canva ทั้งในแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และคอมพิวเตอร์ การใช้งาน Canva ในแอปพลิเคชันบนมือถือนั้นก็สะดวก แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานที่รวดเร็ว สามารถมองเห็นรูปภาพตัวหนังสือได้ชัดเจน รวมถึงการจัดระเบียบตัวอักษรต่างๆ การใช้งานบนคอมพิวเตอร์ น่าจะเหมาะสมมากกว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองหรือความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ครับก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่าตัว Canva นั้นใช้ยังไงครับ ครับเริ่มมาก็เราเข้ามาที่ Google นะครับ ก็ไปที่ Canva ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ อ่ะพอเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้ครับ เราก็ต้องกำหนดว่าเราจะทำอะไรครับ อ่ะผมจะไปที่กำหนดขนาดเองนะครับ คืนนี้ ผมอยากได้เป็น เอ สี่ เอ สี่ แนวนอนนะครับ เข้าไปที่ความกว้าง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ความยาว สองหนึ่งศูนย์ ครับ ขนาดเป็นมิลลิเมตรครับ สองเก้าเจ็ด ครับ สองหนึ่งศูนย์ ครับ สร้างดีไซน์ครับ อ่ะ เราก็จะได้มาเป็นแนวนอนแล้วครับ และอันนี้ก็จะเป็นหน้าของหลังเราเข้ามา ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแถบเครื่องมือครับ มีดีไซน์ มีองค์ประกอบ มีข้อความ มีอัปโหลด มีวาด ต่างๆนะครับ อ่ะ มาที่อันแรกก็คือดีไซน์ครับ มันจะมีดีไซน์ให้เรานะครับ ว่าเราจะทำแบบไหน มันก็จะมีดีไซน์ให้เลือกครับ เราชอบแบบไหนก็สามารถใช้ได้ครับ แต่มันก็จะมีระหว่างที่ใช้โปรกับธรรมดานะครับ ที่ใช้โปรจะเป็นรูปนี้ครับ ก็ขึ้นคำว่าโปร และธรรมดาก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราจะใช้โปรเราก็คือต้องมีโปรของ Canva ครับ ถ้าเป็นธรรมดาเราก็สามารถใช้ได้เลยครับ ก็ตามนี้ครับ ผมก็จะเอาเป็นอันนี้นะครับ แต่ผมอยากได้แค่กรอบ ผมก็จะลบส่วนอื่นทิ้งนะครับ ลบก็คือคลิกไปครับ คลิกซ้ายไปที่อันที่เราจะลบก็กด delete ครับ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  delete ออกครับ อ่า อันนี้ก็จะเหลือแค่กรอบที่เราต้องทำครับ แล้วผมก็จะทำการคลุมครับ ก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ ใหญ่ก็คือ คลุมเสร็จเราคลิกซ้ายค้างตรงมุมที่เป็นขาวๆนี้นะครับ อ่า มันก็จะมี บอกนะครับว่ากึ่งกลางหรือยังอะไรหรือยังจะมีเส้นบอกครับ ครับ ก็ได้แล้วครับ ต่อมาผมก็ จะทำเป็น โปสเตอร์นะครับ ผมก็ต้องไปหาข้อมูลครับ ว่าเราจะทำอะไร ผมจะทำเป็นโปสเตอร์หนังนะครับ ก็ค้นข้อมูลครับ อ่ะ อันนี้ครับ ก็ไปที่ สิ่งแรกที่ผมต้องการคือรูปภาพครับ ครับ นี่ครับ ก็ดาวน์โหลดรูปได้เลยครับ ทำการโหลดเสร็จแล้วเรากลับไปที่หน้านี้ครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดรูปครับ ก็คือไปที่อัปโหลดทางแถบซ้ายมือครับ ครับ ก็ กดอัปโหลดครับ อ่ะ รอสักครู่เราก็จะได้รูปนะครับ อ่ะ อันนี้เราได้รูปนะครับ ก็จะวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับ การวางก็คือ เราคลิกค้างไปที่รูปครับ ก็สามารถเลื่อนวางได้ครับ ผมจะไว้ประมาณตรงนี้ครับ แล้วผมก็จะทำการใส่กรอบให้ครับ ก็ไปที่องค์ประกอบทางด้านซ้ายมือครับ ก็กดไปที่กรอบครับ ครับ แล้วก็จะ ได้ลากออกมาครับ เราจะใช้อันนี้ลากออกมาครับ ก็พอได้ออกมาเรามาวางครับ แล้วก็ ไปที่รูปภาพครับ คลิกค้างเข้ามาตรงนี้ครับ อ่า ก็ได้ครับ ก็ปรับขนาดให้มันเท่าโปสเตอร์เดิมเราครับ ประมาณนี้ครับ ก็ย่อได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวกรอบก็สามารถปรับ โค้งมนได้อะไรได้ครับ ผมก็จะปรับประมาณ สามสิบ ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ครับ พอจัดรูปเสร็จต่อมาเราก็จะหาเนื้อหามาลงครับ ก็ไปที่เราค้นหาข้อมูลไว้ครับ เข้าไปที่วิกิครับ อ่ะ เราก็ทำการก๊อปไปนะครับ เราก็จะเพิ่มข้อความครับ อ่า เราเพิ่มเป็น อันนี้นะครับ อ่า เราได้มาครับ ก็ทำการ กด คอนโทรล เอ เพื่อคลุมข้อความทั้งหมด ก็กด คอนโทรล วี เพื่อวางซ้ำทับไปนะครับ อ่า เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมต้องล็อกกรอบอันนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันขยับ ครับ อ่า เราได้ข้อมูลมาครับ อันนี้ก็เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ครับ ฟอนต์เราก็เลือกได้ตามใจครับ คิดว่าไหนสวย นะครับ ผมก็ใช้เป็นอันนี้ครับ เพื่อเข้ากับธีมที่เรากำลังทำอยู่ครับ แล้วก็สามารถย่อขนาดตรงนี้ได้ก็ตรงนี้ได้นะครับ ผมจะเอาเป็นสักประมาณ ยี่สิบ ครับ แล้วก็เราก็สามารถ จัดบรรทัดให้สวยครับ กดไปที่ ตรงนี้พอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็กด Enter ครับ Enter ครับ Enter ครับ อ่า แล้วก็ มาเป็นเราก็จะจัดเรียงกดตรงนี้ครับ การจัดแนวครับ อยู่ทางแถบบนๆครับ อันนี้จะเกี่ยวกับตัวที่เรา กำลังทำอยู่ครับ ก็สมมุติอ่ะ อันนี้เป็นรูปภาพก็จะเกี่ยวกับกรอบ อันนี้เป็นตัวหนังสือก็จะเกี่ยวกับตัวหนังสือที่เราทำอยู่ครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ครับ ก็จัดแนวอ่ะ ผมเอาไปให้มันอยู่ซ้ายทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาข้อมูลมาใส่เพิ่มนะครับ ก็พยายามหาข้อมูลที่เราต้องการครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะเอา เรื่องย่อไปใส่ครับ อ่ะ เราได้มาครับ เราก็สามารถ กดตรงนี้ได้ครับ ถ้าเราจะเอาข้อมูลอื่นมาใส่เพิ่ม ถ้าเราจะไม่ได้ทำต่อกัน เราก็กด กดทำสำเนาตรงนี้ครับ อ่ะ เอามาครับ ก็กด คอนโทรล A คอนโทรล A เหมือนเดิมครับ เพื่อคลุมทั้งหมด แล้วก็ คอนโทรล V ครับ เพื่อวาง อ่ะ เราก็จะได้ขนาดตัวหนังสือเท่าตัวข้างบน ได้ฟอนต์เท่าตัวข้างบนครับ แล้วก็ทำการจัดครับ Enter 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 ครับ เราสามารถเอาข้อมูลมาวางๆก่อนได้ครับ แล้วเราค่อยจัด ให้มันสวยทีหลังครับ อ่ะ ผมก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการจัดครับ ผมก็อยากได้ชื่อเรื่องครับ ก็กดเพิ่มหัวเรื่องมาครับ ก็กด ครับผมก็ได้หัวเรื่องมาครับก็ขนาดเอาสักห้าสิบ ก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ครับ กด Ctrl A หาฟอนต์ที่เราใช้ครับ ก็อาจจะใช้ฟอนต์เดิมก็ได้ครับ อันนี้ครับ ก็วางผมวางไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็พยายามจัดองค์ประกอบครับ ตัวอย่างการจัดองค์ประกอบก็คลิกเมาส์ค้างครับ ก็เลื่อนครับ ผมจะตกแต่งนิดนิดหน่อย พยายามตกแต่งไปครับ กดที่เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ของตัวหนังสือครับ เราอยากได้อะไรครับ เราพยายามหาครับ อ่ะ ยกรอย พยายามอยากใช้ไหนก็ลองกดใช้ได้ครับ ครับ ผมจะใช้เป็นเงานะครับ นะครับ ก็เราสามารถปรับได้ครับนะอันนี้ ทิศทางการไปครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้หัวเรื่องมาครับ ก็ทำการจัดครับ ผมอยากได้พื้นหลังที่มันดูเข้ากับตัวโปสเตอร์ครับ แล้วก็กดไปที่พื้นหลังครับ อ่า อันนี้ครับ ก็ไปที่สี background ครับ อ่า อันนี้ ทางตัวแอปจะมี บอกสีที่เกี่ยวกับเราใช้อยู่นะครับ อ่า ผมกดไปที่นี้ครับ ครับ อ่า ผมใช้เป็นสีนี้ แล้วก็พอจัด เราคิดว่าจัดแล้วสวย เราก็ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ ผมก็จะ พยายามหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมครับ ผมก็อาจ จะไปเอารูปตกแต่งเพิ่มเติมครับ แล้วก็ต้องไปหารูปมาครับ อ่ะ ผมอยากได้รูปนี้อย่างนี้ ก็ทำการเซฟรูปครับ เอาไปตกแต่งสัก สองสามรูปอย่างนี้ครับ นะครับ เซฟรูปครับ เซฟรูปครับ ได้รูปภาพแล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ทำการโหลดรูปมาครับ เราจะใช้สามรูปนี้ครับ การเลือกรูปแบบนี้คือการกด Ctrl ครับ อ่ะ กด Ctrl คลิก คลิกครับ อ่ะ ก็จะอัพให้เราทีเดียวครับ อ่ะ เราได้รูปแล้วครับ ทำการ อันนี้ผมกดผิดครับ เรากด Ctrl Z ครับ เพื่อย้อนกลับถ้าเราทำอะไรผิดครับ คือใช้ Ctrl Z ครับ อ่ะ ผมทำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอามาใส่ใส่ไว้ก่อนครับ ลากเข้ามาก่อนครับ เห็นวงกรอบๆอย่างนี้ครับ ถ้าเรากลัวเราไปทำมันเลื่อนครับ เรากดไปที่ตรงนี้แล้วเราทำเหมือนที่เราล็อกตรงนี้ครับ เรากดล็อกครับ กดล็อกครับ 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 อ่ะ พอเราลากรูปเข้ามาครบนะครับ ต่อมาผมจะทำการลบพื้นหลังครับ แต่อันนี้สำคัญครับ เราต้องมี Canva Pro ครับ ซึ่งตัวผมมีอยู่ครับ ผมก็จะกดมาที่รูปภาพครับ กดตรงนี้ครับ Background Remover ครับ กดไปครับ อ่ะ มันก็จะลบให้เราครับ อันนี้ครับ กด Background ครับ รอสักครู่ครับ อ่ะ ก็จะลบให้เราครับ ประมาณนี้ครับ กด Background ครับ มันทำเหมือนกันหมดครับ อ่ะ ก็จะลบพื้นหลังให้เรานะครับ แล้วก็จะมาตกแต่ง อ่ะ ผมก็จะวางอย่างตรงนี้ วางตรงนี้ครับ อ่ะ ผมก็จะวางตกแต่งมุมอะไรอย่างนี้ครับ ให้มันไม่ดูโล่งนะครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้ถ้ามันไม่เนียนเราสามารถกดที่มันได้ครับ แล้วก็ลบให้มันเนียนได้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ อ่ะ ก็จะเนียนขึ้นครับ ผมได้ของตกแต่งครบแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการ อ่ะ แล้วก็พอเสร็จจากตรงนี้ครับ เราก็จะอาจจะจัดให้มันดูเข้ากัน ดูให้เท่ากันอะไรอย่างนี้ครับ อ่ะ ผมอยากเลื่อนตรงนี้มาหน่อยครับ ก็กดปลดล็อกครับ อ่ะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ผมอยากเพิ่มอีกสักรูปนะครับ เราก็ไปที่รูปครับ เหมือนเดิมครับ หารูปที่เราชอบครับ ผมอยากได้รูปที่เราใช้ไปแล้วครับ ผมไม่แน่ใจมันจะลบพื้นหลังเนียนหรือเปล่า แต่ลองเอามากันครับ อ่า ใช้ได้นะครับ ผมก็จะเอารูปนี้ครับ แล้วก็ตกแต่งให้มันครับ เราสามารถตกแต่งไปได้เรื่อยๆครับ เราชอบแบบไหนก็ตกแต่งแบบนั้นไปเลยครับ รู้สึกมันรกเกิน เราไปแทนรูปนี้แทนครับ กดที่ตรงนี้ครับ กดตรงรูปถังขยะครับ ลบครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ ย่อได้ครับ อ่ะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็สามารถ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็สามารถเซฟได้เลยนะครับ การเซฟของเราเราทำเป็นแบบนี้ แล้วก็ตั้งชื่อครับ อ่ะ ผมจะตั้งชื่อเป็น Summer Ghost นะครับ อ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อได้เรียบร้อยครับ ต่อมาเราก็จะทำการกดไปที่ตรงแชร์ครับ กดตรงดาวน์โหลดครับ เราจะเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับ อ่ะ เซฟ เซฟครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ อ่า ได้ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราทำมา อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ก็มันจะมีเครื่องมืออื่นให้อีกนะครับ อ่ะ ไปตรงนี้ครับ Magic Media ครับ นี่ครับ เราก็สามารถ กรอก อ่า อยากได้รูปครับ อยากได้แมว อ่ะ ผมอยากได้แมว อันนี้คือเป็นโปรแกรม เอ ไอ ที่ต้องใช้ Canva Pro ในการทำนะครับ แมว อ่ะ กดตรงนี้ครับ อ่ะ แมว หมา เราต้องคั่นด้วยตรงนี้นะครับ อ่ะ ต้องมีตัวคั่นครับ ก็ดวงจันทร์ครับ ครับ กดสร้างรูปภาพครับ รอสักครู่ครับ อ่า เราก็จะได้ภาพตามที่เรากำหนดไปนะครับ อ่ะ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ภาพที่เราได้มาก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือภาพที่เรากำหนดไปครับ คือแมว หมาก็ดวงจันทร์ครับ ให้เป็นลูกเล่นครับของตัว Canva ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ สอนการใช้งาน Canva ครับ ก็เป็นการปูพื้นฐานสั้นๆนะครับ ว่าเออ Canva คืออะไรยังไงใช้งานยังไงทำอะไร ใช้งานแบบไหนได้บ้างครับ ก็ตัว Canva สามารถใช้งานได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะทำกราฟิกทำอะไรต่างๆครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือการทำ สร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ ครับ ถ้าเรามี Canva Pro ก็จะสะดวกสบายในหลาย ๆ อย่างครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ